วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินครับ ไข่ลูกเป็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆกับบาวระเบอร์ครับมื้อนี้นี่
อืม
เป็นระยะ แบบห่องามๆเลยพี่น้องพอดำแก้มาว่า ไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับสามหน่วยนี้เดี๋ยวเวลาเฮากินเฮากะสิแก้ใหม่เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งกำลังห่อครับไข่งามเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านใดสนใจครับ สามารถทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อสนใจ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามพี่น้องนี่ แจ่วซีฟู้ดรสเด็ดครับ แล้วก็มีเกลือพริกไทยครับนี่ ไปะระเบิดคนละหน่วยเลยครับใส่หน้าผากระเบิดเลย นี่เลย
กันเถอะ
วิธีการกินพี่น้องข้าวต้มต้มใส่เกลือครับ
เฮ้ยก็ว่า
ต้มประมาณ
พอดำ
สิบห้านาที
ก็ว่ามันใหญ่กว่าไข่ไก่อะ
แม่น ในไข่ลูกเป็ดมันที่มีน้ำก่อนเฮาเฮาแกนี่ก็คือต้องกินน้ำมันก่อนพี่น้อง
เอ้า มันแตกว่ะ บ่แตกเออแตกแตกแตก
อืม ต้มใส่เกลือได้พี่น้องเด้อใส่เกลือหลายเท่าใดแห้งแซ่บครับ พอดำเดียวเห็นแตนเขาสิว่า <laughs> ยันอยู่ไกลห้างแตนนะพี่น้อง ลุกไปประสิตับกัน
บ่เป็นหยังดอก
อืม โอ้แบบงามให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ
เขาไป้ เขายังบ่ได้เฮ็ดให้เขาเลย ก็เคย
แกมกับบักแตงครับมานี่
พอดำก็เคยเลยแตนตอด
โอ้ ใส่บวงพี่น้องมาก่อน อืม แบบงามเลยพี่น้องนี่ ตรงโป๊กครับมานี่
อุ้ย
แซ่บสุดยอด ระเบิดก็กินเป็น
อืมน้ำ
โมมเลยครับ <laughs> คำนี้ให้มาได้พี่น้องเด้อ อืม
อืม อืม เฮ้ย
ได้เลยปะ
น้ำน้ำน้ำ
เอาประมาณหน่อย อืม เบอร์ยับหลายเบอร์พี่น้อง นั่ง นั่งน้ำ อืม เจ้าเกลือพริกไทย
อุ้ย
อืมลองพี่น้องมึงครับ
แค่บาทเดียว
รีวิว ความงาม
เอามากันก็มาเอาลูกอะ
สนใจทักทายกันเข้ามาได้พี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็น เครื่องแพงก็ได้พี่น้องอยากเอาไปลองเบิ่ง
ล้ำ
เพิ่มความนัวความหอม
เอาลูก อุ้ยเอาลูกนะ
เอาเลย
กันไหนเอามาเอา
โอ้ นัวขนาด
รู้สึกว่ามันแซ่บ
นัวนี่คือว่า สีเข้มกับบ่เข้มนะพี่น้อง คล้ายๆปลาแดกนัว อืม นั่นที่บ่ติดเปลือกเลยครับ ขั้นระยะห่อ ระยะที่สองอันนี้ แล้วก็สิมีเบิ่งพอดำสิแยกเบิ่ง อันนี้สิเป็น ไข่ดานพี่น้อง ไข่ดาน เวลาเรายำมันจิกึดกึดกึดนะนี่เอาระเบิด อืม อันนี้สิเป็นตัวลูกครับ อันนี้สีแซ่บมันสีมันไข่แดง
กันมาไข่แดง
ใส่เข้าไป
อืม
หืม
อืมอืม
หืม นี่เนาะ
ไก่ห้างแตนสุด
นี่ใช้
ๆเห็น
พอดำเห็นแต่แม่มันอืม เนาะ เนี่ยแตนจะบ่เห็นห้าง
มันหารังอยู่ มันสิเฮ็ดรัง อืม ขอให้อย่าตอดเฮาก็พอ
แม่น
ตอด ตอดกันกันครั้งที่สองนี่นะ
อืม
มันบ่แตก มันบ่ติด
เคาะทางหน้าผากมันลงตา เลย
มันสิเจ็บบ่วะ
บ่บ่
เออ
อืมเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ
เออเออ ทางนี้บ่
เอาเบิ้งบาด
โอ้บ่แตกคือเก่า
เบิ้งพอดำเจ็ดให้เบิ้ง <laughs> ถึงระเบิดโยแล้วพี่น้องเบิ้งอืมได้ ทดสอบความแข็งแกร่ง นี่ วิธีกินอยากให้มันแสบครับก็ใส่ในปากได้พี่น้องยังแสบ
อุ้ยกันเห็นลูกเลย
เอาเลย
ลูกมันกับหมอหมัก
มากระเบิดเอาไว้นี่
ประดำจะเอาอ่ะ
อืมเดี๋ยวพอดำกินเอง
ฮะ
ระเบิดมากินไข่แดงครับ ไข่แดงนี่มันแห้ง อืมเป็นน้ำมัน
ถ้าบ่กินกะ
น้ำลาย ฮะ กองแขนแน่นอนนี่ นี่
อุ้ยคอขาดคอขาด
อืม โอ้ตัวนี้แบบ ลูกนอนครับ
แต่แต่ว่ามันเป็นละแสบนะ
อืมลำก็ให้
กินแตงกวารอ
อืม อืม ครับ ของแท้แน่นอนสิบ่ติดเปลือก
อืม
นั่น จัดไป
อืม
เอา ขออนุญาตเอาซุปแก้เลยพี่น้องกันบัดนี้ ตัวนี้ไข่ดานหลาย ลูกนอน อันนี้พ่อดำเอาลูกออกแล้วครับ อืม
อืม
ลงสีจะแขนพี่น้อง สดเจ้าครับ
อืม
เจ้าซีฟู้ด รสเด็ดพี่น้อง มันจะหอมขิง ปกติขั้นว่ายังให้แซ่บครับ เอามากินกับ ขิงดอง ไข่ลูกเป็ดอันนี้ให้ระเบิดเด้อหน่อยนี่ เอาไป ปันกันเอา นี่เหลือสามหน่วย คือสิบกินเบิดดอกพี่น้องอิ่มครับ อันนี้คือ ระยะลูกนอน อันนี้ระยะอย่างก็น่าประดับหนึ่งระยะกำลังห่อครับมันจะมีสองระยะแต่มันก็ส่วนมากอะ มันห่อก็คือสุดยอดแล้วพี่น้อง
อืม อันนี้ยังบ่แกะลูกมันปะ
แกะแล้ว ไข่ดานบอกแกะก็ได้
เอือ
มันแกะยาก
อือเอามาเลย
อืม นั่นจ้ะ
อืม
อืม
แต่จริงมันใหญ่กว่านี้แต่ว่า
แดดส่อง
แต่
อืม
ดีนะที่มีต้นไผ่บังให้
อืม แดดส่องนั่งประดำ
อืมแซ่บคือเก่า
อืม ลองกับมักแตงหวานๆ ของแถม อืม เอาพอดีอิ่มพี่น้อง อืม ซีฟู้ดรสเด็ดเฮาจิ้มลงไป อืม หัดปันกัน
ต้องการยังมือไปเลย
อืม
เวทได้ก็มาได้จิ้มอ่ะ
อืม อืม เปรี้ยวอมหวาน ซีฟู้ดรสเด็ด อืม บรรยากาศยามแลงๆครับตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องผมกำลังซองคน <laughs> ใครแต่ อยู่ไกลโฮมบงครับมื้อนี้เห็นบรรยากาศใหม่เถียงหลังใหม่ครับปกติสิไปนั่งถ่ายอยู่เถียงตัวพุ่น อันนี้มันไกลกันนะพี่น้องบ่แม่นเถียงพ่อดำนะครับมีแต่เถียงเพิ่น <laughs> เอาพี่น้องท่านใดสนใจครับอย่าลืมครับ ทักทายกันเข้ามา ไข่ลูกเป็ดเวียดนามครึ่งแผงมีสิบห้าหน่วยแผงหนึ่งมีสามสิบหน่วยพี่น้องอยากได้แบบใดครับสามารถสอบถามราคากันเข้ามาหรือว่าพี่น้องผู้เคยสั่งแล้วแซ่บกะ อย่าลืมครับสั่งอีก พ่อดำบ่ได้ต้มให้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องไปต้มเองครับ แซ่บบ่ละเบ้อ บอกแม่แม่ เอฟ ซี แน่
แม่แม่ เอฟ ซี กดติดตามให้ฮัก ฮักนก ชาแนล เพจจริงแน่นะครับ
ครับฝากอุดหนุนไข่ได้ไหม <laughs> ฝากอุดหนุนไข่บ่ว่าสิเป็นอาหารป่าตามฤดูกาลหรือว่าอีหยังหลายๆอย่างครับพี่น้องท่านใดสนใจหยังสามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาได้ครับตอบคู่คนอยู่เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าอยากให้พ่อดำเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่งครับสามารถใต้คอมเมนต์เข้ามาได้คือกันเด้อครับเด้อสำหรับวันนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ